ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสวยใหม่ดูสปอร์ต Toyota Yaris โฉมปี สองพันสิบเก้า เป็น Eco Car ที่เป็นรถสี่สูบค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆนะครับออกต่างจังหวัดได้วิ่งในกรุงเทพก็ดีนะฮะมาพร้อมชุดแต่ง Fortezza ทั้งคันเลยนะฮะสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตโชคลาภสวยมากๆสีแดงลูไซส์นะฮะใหม่มากๆตัวนี้วิ่งมาประมาณหมื่นกว่าโลเองนะฮะตัวนี้เป็นรถห้าประตูค่อนข้างกว้างหลังคาโปร่งสูงนั่งสบายตอนนี้ของเรามีบริการวิ่งจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านถ้าในกรณีที่รถผ่านแล้วเรามีบริการส่งรถถึงบ้านท่านด้วยนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยซื้อเงินสดก็ได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า จัดได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน CheerAuto นะฮะแล้วก็วันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะอ่าตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสวยใหม่นะฮะแล้วก็ดูสปอร์ตนะฮะตัวนี้นะฮะเป็น Toyota Yaris โฉมปี สองพันสิบเก้า นะฮะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถยนต์ Eco Car นะฮะ แต่เป็น Eco Car ที่เป็นรถสี่สูบนะฮะโดยรวมเนี่ยทั่วไปรถทั่วไปจะเป็นรถสามสูบแต่ของแบรนด์โตโยต้าเขาทำเป็น Eco Car แต่เป็นสี่สูบนะฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมรอบรถก่อนเลยนะฮะนี่เป็น Toyota Yaris ปี สองพันสิบเก้า นะฮะสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตโชคลาภนะครับเพื่อนๆอ่าสีแดงสวยมากๆเขาเรียกว่าสีแดงลูไซส์นะฮะมาพร้อมชุดแต่ง Fortezza ทั้งคันเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนใหม่มากๆตัวนี้วิ่งมาประมาณหมื่นหมื่นกว่าโลเองนะฮะเพื่อนๆตัวนี้เป็นรถห้าประตูนะฮะค่อนข้างกว้างแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดของรถอีโคคาร์นะฮะก็จะเน้นประหยัดน้ำมันตัวนี้ออกต่างจังหวัดได้วิ่งในกรุงเทพก็ดีนะฮะอ่า แล้วก็เดี๋ยวขอแจ้งโปรโมชั่นของทางร้านเชียร์นิดนึงนะครับตอนนี้ของเรามีบริการวิ่งจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านและถ้าในกรณีที่รถผ่านแล้วเรามีบริการส่งรถถึงบ้านท่านด้วยนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยเรามีบริการส่งถึงที่นะฮะอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดก็ได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซื้อจัดไฟแนนซ์เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะฮะ สองจุดเจ็ดเก้า ตัวนี้จัดได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราชมภายในห้องโดยสารอ่าโอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่า Toyota Yaris เนี่ยเป็น Eco Car ก็จริงนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าภายในกว้างนะฮะหลังคาโปร่งสูงนั่งสบายนะฮะแล้วก็เบาะ ห้องโดยสารเนี่ยไม่แคบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ ข้อดีของ Toyota ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะฮะประหยัดน้ำมันนะฮะอะไหล่ก็ถูกนะครับศูนย์บริการค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ดูรถไม่เป็นนะฮะก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน CheerAuto ได้นะครับเพราะของเราเนี่ยมีการคัดสรรคุณภาพอย่างดีนะฮะมีรับประกันนะฮะรถเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำและไม่มีน้ำท่วมนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเรามีบริการหลังการขายทุกๆคันนะครับอ่านี่ดูนะฮะภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยก็มี ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ วิทยุครบหมดนะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวซูมไปที่ไมล์นิดนึงนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆไว้ ตัวนี้วิ่งมาแค่หมื่นกว่าโลนะฮะ เพื่อนๆสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องต่อเลยดีกว่าครับผม นี่นะฮะ ชุดแต่งสวยๆเลยนะฮะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ห้า ชิ้นนะครับ อ่า สีแดงเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าสีแดงฉ่ำมากๆนะครับ เพื่อนๆ นี่เลยนะฮะ รถยนต์เดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆ สภาพเดิมๆ ไม่เคยแกะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นมอกนะครับ ที่ติดมาจากป้ายแดงนะครับ อ่า แผ่นนี้เป็นแผ่นมอกเดิมๆเลยนะฮะ แล้วก็เม็ดอาร์คจะมีอยู่ทั้งสองฝั่ง เม็ดอาร์คเนี่ยจะมีอยู่รอบๆคันในจุดที่สำคัญของรถนะครับ อันนี้คือรอบเดินเบาของเครื่องนะฮะ ตอนนี้รถเดินเบาปกติเลยนะฮะ ประมาณ เก้าร้อย รอบถึง หนึ่งพัน รอบไม่เกินนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ สติกเกอร์เดิมๆนี่นะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะครับ อ่า ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่หารถยนต์มือสองสภาพดีราคาไม่แพงนะครับ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันราคาถูกนะฮะ ดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ ผมแนะนำ Toyota Yaris ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูตัวแฮชแบ็กนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าท่านจะติดต่อมาจากช่องทางไหนก็แล้วแต่นะฮะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียว เพียงท่านคลิกมานะฮะ เราติดต่อกลับหาท่านโดยเร็วที่สุดนะครับ หรือเพื่อนๆจะสายตรงหาผมก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับ ผมชื่อแมนนะฮะ อ่า แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆนะฮะ Toyota Yaris คันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชอบนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วย ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ